นอกจากท่านเจ้าคณะตำบลก็ดีรักษาการตลอดจนถึงพระสงฆ์องค์มหาเจติยานุรักษ์ ซึ่งในฐานะเป็นญาติธรรมเป็นผู้ธรรมก็ดีอาหารภัตตาหาร น้ำปานะก็ดีทุกอย่างที่ได้มีเปิดจุดประสงค์จำนงหมายมาร่วมในงานศพของ
ปาริสุตาสุติโนวิวัตตากามิโยนิพพานาปัจจโย ตุ โน จะได้ถึงแก่กรรมหลวงลับไปแล้วหลวงพ่อก็ได้มีจิตใจ ใฝ่ถึงหลักธรรมพระศาสนาไปไหนเนอเขาจะทำพิธี ก็เชิญทุกท่านนะครับ
โอเค จะว่าทำเกก่อนแล้วทำให้ก็ยังมีการบริการท่านใดที่ยังบริการก็จะได้ยินดีเนอร์ เพราะว่า เราก็บริเวณที่ให้การต้อนรับในการที่มีการบริการ ทำไมเราไม่ให้ก็เราไม่ให้ เรามีการก็จะได้ การให้ท่านนายกธรรมราชเชียงแพนะครับนายกเป็นเจ้าภาพบุญ50เตื้อ 50 เนาะ แล้วก็โดยสันตินะครับ ส่วนทำบุญให้นะครับทำบุญ50เตื้อ 50เนาะนะครับ แล้วก็คณะสถานีไฟฟ้าให้50เนาะ แล้วแม่โตว่า50เนาะนะครับเป็นท่านนายกเป็นเจ้าภาพ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับขอบคุณไปพร้อมกันทุกท่านเลยนะครับ ติดต่อไปก่อนนี้นะครับเป็นอาหารที่ห้องหมอก็ได้ต่อไปนะครับเป็นการสอนนะครับ เป็น
อย่ามีโอกาสทำบุญอยู่ด้วยกันเนาะเราได้กินได้ตัน ขออนุโมทนาครอบครัวของปลุงนานเริงแหละปนานเลินนี่ครับปนานเลินแม่ป้าจันฟองและครอบครัวจากบ้านสมปล่อยรวมทำบุญมานี่แห่ง50 บาท ได้ปกปังหาสารเนออยู่ดีมีสุขกันจุผู้จุคนทุกท่านทุกคน ครับ ท่านใดที่ยังกินข้าวใบอินเตอร์ก็หาที่หาตังกินข้าวกินน้ำไปเลยนะครับ รับประทานอาหาร จำนวน10 ท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียนเชิญ คุณมนูโลชาครับที่ปรึกษานายกเทศบาลตำบลไหล่หินครับ
นักเราข้าว60คนต้องมาสองรอบ โอ้การเยี่ยม ล้อกันนะที่เจ้ากันนะ ยังคืนมา
ครับนิมนต์ท่านพระสงฆ์5 รูปพิจารณาขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโม
ครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการธรณินทร์เมฆสิริครับผู้อำนวยการโรงเรียนสปราพิทยาครับ ครับพอดีท่าน มาทอดเป็นไตรสุดท้ายเป็นไตรบังสุกุลนะครับครบ5 ท่านแล้วขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสโม
ครับขอบคุณท่านพระสงฆ์
นะโมสุ นะยัญจะโอทักขินาติตาสังฆังโย ตา ที่การรัตตังหิตายสถานโสอุปปติโต ธัมโมจายังทัสโต เตตานะบูชาจตกะอุราลาวรันติ มีพลังนั่ง ตุงเนตุงรังปฏิตังวินะสันติ
นะครับคุณพ่อ มรณะ สังฆัง วันทามิหัง ภวะมรณะ สังฆัง วันทาขึ้นเที่ยงยั่งยืนไม่มี อนิจจัง มะตะกัง พระอาจารย์ที่จะได้มาโปรย ครับ เรียนกระประพฤตินะครับโปรยดอกไม้เทวดานะครับโดยพระอาจารย์วรากร พุทธญาโนครับจากสำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าบ้านแพะพุทธยาน ครับท่านกราบนิมนต์ท่านได้โปรยดอกไม้เทวดานะครับระหว่างที่คณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องได้วางดอกไม้จันทน์ครับกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์วรากรพุทธญาโนครับได้ขึ้นไปโปรยดอกไม้ เทวดาครับแล้วก็เหรียญกระประพฤติเลยนะครับ อันนี้ ด้านบนนะครับ อ๋อนี่ไปให้พระอาจารย์ด้านบนเลยลูกๆครับลูกๆเชิญ อยู่ทางลงเนี่ยติดมอบของที่ระลึกให้กับญาติท่านผู้มีเกียรติ ครับขณะนี้คุณพ่อพินิจจันทรสุรินทร์พร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้วางดอกไม้จันทน์ ก็ ที่บริเวณสถานที่พิธี ครับนิมนต์ท่านพระอาจารย์วรากรนะครับได้โปรยดอกไม้เทวดาและก็จะเป็นเหรียญกระประพฤติเลยนะครับท่าน ลูกศิษย์ลูกหาญาติพี่น้องคณะสถานช่วยยกเก็บเอาลงเตียงมาตามขึ้นนี่ลงได้เลยอุปกรณ์ต่างๆที่ด้านหน้า กำเดียวเนอร์ขอแหงโมสถาบ้านเฮาคนหลงคนกำช่วยกันเก็บ ต้นดอกต้นไม้หลังบริเวณรอบๆเมรุทั้งหมดเลยนะครับ เมรุปราสาทนี่นะเราจะเอาต้นไม้ต้นตอกเก็บออกมาไว้ข้างนอกไกลๆไฟเนอะเอาไปไกลๆลูกเพราะว่าเดี๋ยวหัวไฟมันจะความร้อนจะถึงนอกตีตาใด เอาแบบก็แกงยัดแดงจนใดขึ้นสั่งจะใดอย่างนั้น อุปมาหมายของใจต่างกันเรื่องของอย่าตามหนอคุณ ของดีบอกวันจะล่างมันจะลบลายหายสูญตกต่างไปโลนหมุนคืนบ่ได้หมุนคืน ประกาศพี่น้องที่เอารถมอเตอร์ไซค์รถเครื่องรถใหญ่ไว้ที่หิมต้น ไม้ไผ่ไม้สางเนี่ยเนอะที่ด้านทิศเหนือปราสาทนี่ รถแถวนั้นย้ายหมดทุกคันเลยครับเพราะว่ารถดับเพลิงจะเข้ามาทางนั้นมาได้ครับ ถ้าขาวดำก็เก็บออกมาหมดได้แล้วครับ
ปัจจโยปานิสยปัจจโยปุเรชา ปัจจโย ปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย รถหับพระสงฆ์แต่ละวัดเนอะรถหับพระสงฆ์องค์เจ้าแต่ละวัดช่วยเตรียมรถเลยนะครับ รับพี่น้องครับตอนนี้พิธีประชุมเพลิงจะเสร็จสิ้นด้วยดี วันนี้ในนามของคณะสภาวัดเขาซ้อน ในนามของคณะสงฆ์ โดยมีท่านเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสทุกวัด ขอกราบขอบคุณพระสงฆ์ทุกรูปและกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ที่ได้มาอุปถัมภ์ช่วยกันตั้งแต่ท่านนายกเทศบาลตำบลไหลหินอำนวยความสะดวกในด้านการจัดเตรียมรถดับเพลิง ตั้งแต่ถมตีถมทางกับซ้ายอย่าง ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมที่เป็นพิธีกรเป็นอาจารย์ช่วยกันมาตั้งแต่เช้า จนเสร็จสิ้นพิธีการทั้งหมด บัดนี้พิธีประชุมเพลิงแล้วขอทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาของท่านด้วยความสุขสวัสดิภาพ ขอให้หลวงพ่อเมือง อุชุจาโร ดวงวิญญาณหลวงพ่อ
ได้ไปสู่สุคติภพ บ่ต้องเป็นห่วงเป็นหามยังวัดวาศาสนาพระสงฆ์องค์เน้นกราบตลอดถึงเมื่อแบ่งกล้าจากกันเอ่ยกราบขอบคุณในนามของคณะศรัทธาและในนามลูกหลานญาติพี่น้องอีกครั้งหนึ่งกราบขอบพระคุณครับ
ที่เดี๋ยวผมวัดลำโพง หมดเลย
นี่อย่ามามืดอ่ะ ไหนวะ นี่อย่ามามืดอ่ะ ไปแล้วเว้ย
แต่ข้างนอกนี่หมอไม่
ยกข้างใส่หมด
ก่อนนะ ไปแล้วมันแข่งกี่ครั้งครั้งเดียว
อันนี้ประชาวิทย์เหรอ
อยู่ป่ะ
นี่มันอยู่ได้แข่ง
แข่ง
เขาที่แข่งเขายอมกันที่มาพบ
ของขึ้นแปด ปีแล้วก็ตู้เจ้าลันนวดมัน นั่งเหลียวกันจะเนี่ยกันที่เผาเด่นแปด
ฝนตกนะ
ฝนตกวันค่ำคืนหุ่ง
เดี๋ยวก็ไม่อ่ะ
เออ
ระวังอย่าวังนะเนี่ย
ไม่ใหญ่เนาะ
ใหญ่เนาะ
ไม่ต้องข้าออก เอาข้าออก มีโซ่พวกนี้ไฟฝนเนี่ยฝนตกเนาะ แต่มันจะพูดอ่ะ เออมันอย่างแล้ว
เก็บของแต่เจ้ากูหิมตาย
ไม่เม็ดละ
ไม่กับนกกูกำอ่ะ
มันจะ
ปล่อยเลย โง่โตแล้ว
เอา แม่งก็แม่งมากี่วันแล้วตาย